ครับก็ อีกสักครู่นะครับ เป็นการแข่งขันประเภทคู่หญิงนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยนะครับ สุภาวดีวงศ์คำจันทร์จับคู่กับจุฑาทิพย์กันทธงนะครับ จะพบกับทีม ชาติจากโปแลนด์นะครับ สำหรับ ครั้งนี้นะครับเรามีแอดมินอยู่2คนนะครับ ที่มาช่วย บรรยายให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีแอดมินสอทางด่วนนะครับหรือว่าสรศักดิ์เถาสิรินะครับ
ครับผม
กับผมลุงโจ้นะครับลุงโจ้เจ้าเดิมนะ
ได้เลย
ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไหนครับคุณสรศักดิ์
เมือง บูดาเปสต์ครับบูดาเปสต์ฮังการีครับ
โอ้อยู่ฮังการี
ใช่
อยู่ฮังการีนี่ทวีปอะไรครับคุณสอ
ทวีปยุโรป
ยุโรปเหรอ ไม่ใช่ฮังการโลนะเป็นฮังการี <laughs> อ้าวเริ่มทำการแข่งขันแล้วครับเซตแรกที่กำลังชมอยู่นี้ จุฑาทิพย์กันทธง โหสายจากลำพูนหวดลงเต็มโต๊ะขึ้นนำเป็น 1-0 โอ้ทั้งแอดมิน2แอดมินก็ซ้ายทั้งคู่เหมือนกันนะ
ซ้ายทั้งคู่คนเตะก็
ก็ สายอุดร ต้องรอบบ่ายนะ
เตะลูกแรกมาลูกนี้จุฑาทิพย์โอ้โหยังรับได้
ก็ที่เราชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกแมตช์แรกของทั้ง2ทีมนะครับประเภทคู่หญิงในวันนี้นะครับสำหรับประเภทคู่ชายเมื่อวาน แข่งขันไปแล้วนะครับก็ พรุ่งนี้จะเป็นรอบ8ทีมรอบรองและรอบชิงพรุ่งนี้นะครับสำหรับคู่ชาย โอ้คู่หญิง โอ้ของเรา เปิดเกมมาขึ้นนำ3-0ครับ แต้มสุดท้ายของโปแลนด์จะได้เสิร์ฟ ไม่ลงโต๊ะลูกที่2ต้องไม่ต้อง ห้ามใช้เท้าแล้วครับจะเป็นลูกเข่า ลงโต๊ะมาสุภาวดีเปิด1ชง2จุฑาทิพย์ลูกนี้ คนถนัดซ้ายนี่มันไป เนียนตามากเนาะ
มีตา
สรศักดิ์
ระยะมากเลย
4-0 กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟ
สุภาวดีเสิร์ฟลูกแรกครับโอ้โหไปที่ขวา ยังได้อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยรับได้
ก็ เราดูชื่อชั้นคู่นี้ดูแล้วเป็นไงครับสรศักดิ์
ก็ยังห่างไทยอยู่ครับ
ยังห่างไทยอยู่เนาะ
ใช่ เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเห็นสนามนี้
โปแลนด์เหรอครับ
ใช่ครับ ปกติ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นครับคู่นี้ไม่ค่อยเห็น อาจจะไม่ค่อยเดินสายเลยครับอาจจะแข่ง
มวยซุ่ม
มวยซุ่ม
อ๋อครับ
นานไปหน่อยครับ
โอ้คุยกันแป๊บเดียวตอนนี้6-0แล้วครับคุณสรศักดิ์
โอ้ ครับผม
สุภาวดีวงคำจันทร์ก็ยังจะเป็น ได้เสิร์ฟในแต้มที่3ของชุดนี้เสิร์ฟดีจี้ไปที่ขวาโอ้โหเปิดไม่ดีนะครับ
ตามก็ไหลไม่หยุดเลยครับตอนนี้7-0แล้วนะครับ
เป็นการแข่งขันในเซตที่1อยู่นะที่กำลังชมอยู่นี่ครับเป็นแมตช์แรกของ ทั้ง2ทีมนะครับ
คนที่อัน อันนี้อันนะ
แต้มสุดท้ายชุดนี้ของสุภาวดีวงคำจันทร์7-0
ทีละอันนะ ทีละอันนะเนี่ยชัดเอาเตี้ยเนี่ยรอดไปสิรอดไปสิ เล็งเล็งให้โดนเปรี้ยว ได้
เจ็บเหรอ
ไว้ให้พี่อันวางก่อน
แจกไหมล่ะ
แกลงไปเดี๋ยวเขาจะได้ใช้
รับได้
แจกไหมอ่ะ
แล้วทำไมรับไม่ได้อ่ะ ฮะ ทำไมรับไม่ได้
บาดเจ็บว่างั้นครับรับอันแรก
ในมือก็ยังถืออันแรกอยู่ใช่ไหม
ไม่ครับแกวางแล้วครับไม่แกรับมันสูงว่างั้น
โปแลนด์เสิร์ฟด้วยลูกหัวนะครับลูกแรกลูกที่2สามารถเสิร์ฟหัวได้นะครับ ในกติกาของกีฬา teqball ถ้าลูกแรกเสิร์ฟด้วยเท้าแล้วก็เสีย ลูกที่2ต้องเสิร์ฟด้วยทักษะอื่นนะครับที่ไม่ใช้เท้านะครับใช่ไหมคุณสรศักดิ์
ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่เข่าขึ้นไปครับ
อ๋อจะเป็นลูกเข่า
ลูกเข่าลูกหัวแต่ส่วนมากก็ใช้เข่ากับหัวครับ
ลูกหัว อ๋อส่วนมากใช้เข่ากับหัวเนาะ
ไหล่ไม่น่าจะยาก
ยากเนาะยากเนาะไม่ค่อยชัวร์นะครับเนาะ โอ้คุยไปคุยมา10-0แล้วสรศักดิ์
สูงครับ
แบตเตอรี่น่าจะ ไม่เปลืองเนาะสำหรับคู่นี้
น่าจะใช้แค่2%นะ <laughs> ดูแล้ว
สุภาวดีเข่าไปโอ้โหลูกนี้เป็นเอ็ดบอลนะครับ เอ็ดบอลนี่หมายถึงยังไงครับคุณสรศักดิ์
ลูกโดนขอบครับโดนขอบโต๊ะ
ขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะโดนแบบบางๆโดนบาง
อ๋อ โดนวางครับแต่ถ้าถูกขอบโต๊ะเปลี่ยนทิศทางแล้วสามารถเล่นต่อได้ถือว่าเป็นลูกเอ็ดบอลไหมครับ
ก็ เป็นครับแต่เขาเล่นต่อก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ ครับ
ถือว่าในแต้มนั้นเลยครับ
ครับก็จริงๆเป็นลูกเอ็ดบอลแต่ว่าถ้ามีการเล่นต่อเนื่องไปก็
ใช่
ผู้ตัดสินจะไม่มีการหยุด
ใช่ครับนักกีฬาเล่นลูกต่อ
ใช่ไหมครับ สามารถเล่นต่อเนื่องได้นะครับ
ตอนนี้สุภาวดี โอ้โหโปแลนด์ได้1แล้วนะครับตอนนี้
ถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสีย
เสิร์ฟเสีย
ใช่ไหมครับในกรณีลูกเสิร์ฟนะครับFC ท่านใดที่สนใจกีฬา teqball นะครับ ลูกเสิร์ฟถ้าถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสียในครั้งนั้นนะครับ ถ้าเสิร์ฟเสีย2ครั้งจะเป็น double fault นะครับจะเสียแต้มให้คู่ต่อสู้นะครับ กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟนะครับแต้มนำอยู่ที่ 11-1 เป็นการแข่งขันในเซตที่1จุฑาทิพย์ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ลูกที่2ใช้ลูกเข่า นะครับเพราะฉะนั้นจะเสิร์ฟเท้าอีกหนึ่งครั้งไม่ได้นะครับสำหรับกติกาเทคบอล
โอ้โห
โอ้โหมีลูกหยอดเหมือนกันครับ คู่สาวจากโปแลนด์นะครับ ก็เป็นอีกชาติหนึ่งนะครับที่มีการส่งเสริมและสนับสนุนกีฬาเทคบอลอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับโปแลนด์นะครับเนาะโดยเฉพาะ
ใช่
รุ่นดาวรุ่งเนาะสรศักดิ์นะที่เราเห็นในแมตช์นี้นะครับ
ดาวรุ่ง ส่งมาเยอะนะครับ
ส่งมาเยอะ
ครับ
โปแลนด์โรมาเนียฮังการี
โปแลนด์โรมาเนียฮังการี
ครับอันนี้คือ ก็ ในแถบยุโรปนี่เทคบอลค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมนะครับเนาะ
ใช่ครับ
จบในเซตที่1เราชนะไปก่อน 12-2 ก็เหมือนที่ สรศักดิ์บอกนะครับแล้วก็ยังห่างชั้นกันอยู่นะสำหรับคู่หญิงไทยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นดีกรี มือหนึ่งของโลกเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แชมป์โลก
แชมป์โลกด้วย
ล่าสุดด้วย มือหนึ่ง ranking ก็ อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยเหรอ ป๊าดโธ่ ทำไม
<laughs> ของเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าอยู่อันดับไหนครับ
อ๋อเขาน่าจะมี ranking เหมือนกันนะครับแต่ว่า
มีนะ
ถ้าไม่มี ranking งานนี้ก็จะไม่สามารถแข่งขันได้นะครับเนาะ โดยเฉพาะรายการ Teqball Tour Budapest ครั้งนี้นะครับ
เช้าก็จะเป็นรอบ นี่เขารอบ8เลยใช่ไหมครับ
อ๋อยัง
หรือว่ารอบ4
รอบแรกอยู่ครับ
อ๋อรอบแรก
ครับแล้วเดี๋ยวทีมชาติไทยก็จะลงแมตช์ต่อไปใน 9:30
9:30
นะครับ ก็ที่บ้านเราก็ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง นะครับ
ห่างกัน5 ชั่วโมงครับ
ตอนนี้ คุณสรศักดิ์ปรับตัวได้ยังเนี่ยมาอยู่ยุโรป
ปรับแล้วครับ
อาหารการกินอากาศได้หมดแล้วเนาะ
ได้หมดครับไม่ง่วงเลยครับ
ไม่ง่วง ขนมปังเบรคฟาสต์นี่ถนัดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ปกติก็กินอยู่
ส้มตำก้อยคั่วขม ลืมไปหมดแล้วไหม
ลืมไปแล้ว
<laughs> เอามาดูเกมกันต่อนะครับ สุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ลงโต๊ะนะครับลูกที่2ก็จะใช้ด้วย ลูกหัวนะครับ เป็นโอกาสของโปแลนด์ลูกนี้โอ้โหมีลูกหยอด
โอ้
<laughs>
โอ้
เอาแล้วครับต้นเซตที่2นี้เริ่มคุ้นเคยกันแต้มอยู่ที่1เท่ากันโอ้จากเมื่อกี้นำหลาย10-0เกือบ10-0นะเมื่อกี้เนาะ
ครับใช่ครับเกือบ
1เท่ากันสุภาวดีวงคำจันทร์
โอ้โฮเสิร์ฟลูกแรก อืมอืม
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับแต่ว่าถูกเน็ต ก็ถือว่าเป็นเสิร์ฟเสียนะครับต้องได้เสิร์ฟในครั้งที่2อีก1ครั้งนะครับใช้ลูกหัวเหมือนเดิมครับสุภาวดีวงคำจันทร์เปิดซ้ายชงอก โอ้โหมียืนเตะด้วยนะครับแต่ว่าจุฑาทิพย์ยังรับขึ้นมาได้ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น3-1ครบ4คะแนนจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ก็
ตรงนี้
เป็นฝั่งของโปแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ
โอ้โฮ
สำหรับประเภทคู่ชายและคู่หญิงในการหมุนในการเสิร์ฟนี่ใช้ลักษณะแบบไหนครับคุณสรศักดิ์
คู่ชายกับคู่หญิง
คู่ชายคู่หญิง
ก็
ถ้าใครเสิร์ฟเสร็จปุ๊บครบ4คะแนนจะต้องไปอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วฝั่งคู่ต่อสู้ใครเป็นคนรับเสร็จครบ4คะแนน
ครับเปลี่ยน
ก็จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ใช่ครับ
ในอันนี้คือกติกาพื้นฐานของกีฬา
ใช่
teqball นะครับ
แต่ถ้าคู่ผสมก็จะเปลี่ยนอีกไปเป็นแบบหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับถ้าคู่ผสมนี่จะล็อกการเสิร์ฟระหว่าง
ชายกับชาย
ชายเสิร์ฟใส่ชายหญิงเสิร์ฟใส่หญิงหญิงรับหญิงนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้โฮลูกนี้แก้ด้วยหัวครับ สุภาวดียกให้โอ้โฮลูกนี้น่าจะ อืม แบบ โอ้โฮ โดนเน็ตลูกนี้ก็เป็นแต้มเลยนะครับ
อ๋อ
เด้ง2ครั้ง
ครับถ้าการตีโต้ถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะถือว่า ถูกกติกา
ถูกกติกาครับ
แต่ว่าถ้าลูกเสิร์ฟถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะถือว่าผิดกติกา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
จะนับเป็นลูกเสียนะครับ
ครับ ตอนนี้แต้มยังไม่ห่างกันนะครับทีมชาติไทยนำอยู่ที่5-3
รหัสไหนนี่ อะไรเนี่ย
กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟครับจุฑาทิพย์กันทธงเมื่อกี้เป็นฝ่ายเป็นผู้รับลูกเสิร์ฟแล้วตอนนี้ก็ต้องมาเป็นฝ่ายลูกเสิร์ฟนะครับ กติกาง่ายๆนะครับประเภทคู่ชายคู่หญิงเสิร์ฟ คนไหนเสิร์ฟครบ4คะแนน จะต้องไปอยู่ด้านข้างของสนามแล้วก็ใครที่รับลูกเสิร์ฟครบ4คะแนนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ก็จะมีการหมุนวนแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคู่ชายและคู่หญิงนะครับ โปแลนด์ลูกนี้พยายามชงด้วยอกแล้วก็ใช้เท้าขวาไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำ7-3เป็นโอกาสเสิร์ฟของจุฑาทิพย์ กันทะธงนะครับหรือหยกน้อยลำพูนนะครับ
โอ้โหซ้ายลูกนี้
โหถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับ
ดี
มีคุณภาพ
มากครับ
นะครับเสิร์ฟลงโต๊ะแล้วลงเท้าซ้ายคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะยากเนาะ
ใช่ ดูจากการยืนแล้วคู่ต่อสู้ก็ขยับซ้ายยกก็เสิร์ฟขวา หลอกซ้ายขวาเลยนะครับ
แต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็น foot fault นะครับ
ฟุตฟอร์เหยียบเส้น
ครับ ในกรณี foot fault ก็จะมีการเหยียบเส้นแล้วก็จะการยืนจะยืนหลุดหัวเส้นท้ายเส้นที่เราเห็นเส้นสีส้มๆนะครับเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องยืนอยู่หลังแนวของเส้นแล้วก็ห้ามเหยียบเส้น
ครับ
เวลาที่สัมผัสลูก
ใช่
ครับ
ดูครับ
ลูกนี้เตะถูกเน็ตแล้วไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของทีมโปแลนด์ จะกลับมาที่ทีมโปแลนด์จะได้เสิร์ฟ แต้มตามอยู่ที่4-8ลูกนี้ใช้ลูกโมงลูกหัวนะครับไม่ข้ามนะครับได้เสิร์ฟอีกหนึ่งครั้ง ลูกนี้ก็ไม่ข้าม เป็นแต้มง่ายๆให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น9-4นะครับที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อน12-2นะครับ
ครับ
จุฑาทิพย์กันทธง
โอ้โฮลูกนี้ อืม
โอ้โหนี่
ไม่เหลือ
สายลำพูนเนาะ
สายลำพูน โอ้โฮลูกนี้ไม่เหลือครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่10-4ครับ เสิร์ฟลูกแรก โอ้ พี่เหรียญก็ดูแล้วน่าจะ มี ดีๆก็น่าจะประมาณ4ทีมนะครับ
อ๋อเท่าที่ไปสืบเสาะดูใช่
ใช่ครับจากที่
มีคู่ไหนที่น่าจะ ดูดีที่สุดครับ
ก็จะเป็น โรมาเนียจับกับคู่กับฮังการีครับ
ครับ
น่าจะดูดีนะ
น่าจะดู ซ้ายกับขวาเหมือนกัน
ซ้ายขวา
ซ้ายจาก โรมาเนียคู่กับขวาฮังการีใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อยครับ จบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันเช้านี้ครับ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติโปแลนด์ด้วยสกอร์ 2-0 เซต 12-2 12-4 ครับ รอบแรกก็เป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับรอบแรกแมตช์แรกเราชนะไป 2-0 เซตโดยชนะโปแลนด์ครับอีกสักครู่เราจะ พบกับทีมชาติฮังการีนะครับเนาะในสนามที่2นะครับ
ครับ
ก็ถ้า ยังไงเราอาจจะ
9:30นะครับ
ไลฟ์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแมตช์นี้ต้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คนนึงกูคนนึงตบคนนึงกูคนนึงตบเลยโหต้มไง